वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆมีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีกันย์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข คิดดี ทำดี ปฏิบัติดี สัจจะวาจาเป็นของคนดี บางสิ่งที่จะได้มาอาจจะช้าบ้าง แต่มันคือความสุข คือความคงทน สุขย่อมคู่กับทุกข์ก็จริง แต่เราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะได้คงอยู่กับความสุขตลอดไป ศรัทธาเชื่อมั่นไม่ใช่งมงาย แล้วเราจะก้าวผ่านพ้นอุปสรรค พบกับความสุขความสำเร็จ มหาเทวีขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีกัน ประจำเดือนพฤษภาคม ชาวราศีกันย์ขอให้ระมัดระวังการใช้จ่าย การติดขัด การขัดสนเกี่ยวกับเรื่องของเกณฑ์การเงิน ขอให้ระมัดระวังการเงินด้วยนะคะ ความรัก ระวังรักซ้อน รักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนรัก มือที่สามเข้ามาทำให้ความรักของคุณต้องเจ็บปวด คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากหญิงสูงวัย ผู้หญิงสูงวัยจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ไม่ว่าจะเป็นการเงิน คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หัวใจของคุณจะมีเกณฑ์ความเจ็บปวดหัวใจเกิดขึ้น การพลัดพรากจากลา รักซ้อน รักสามเศร้า มือที่สาม มาทำลายความรัก ขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ คุณจะได้เจอเพื่อนเก่า คนรักเก่า เพื่อนเก่าคนรักเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานแล้วห่างหายกันไป อาจจะได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง คุณจะได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการคนในเครื่องแบบที่คุณต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กลุ้มใจ ทุกข์ใจ เป็นกังวลใจ มีหลายๆสิ่งหลายๆเรื่อง ทำให้คุณต้องทุกข์ ต้องกลุ้ม เป็นกังวลในช่วงเดือนพฤษภาคม เกณฑ์การงานอาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง เลื่อนเงินเดือน เกณฑ์การงานมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงงาน หรือได้งาน หรือตำแหน่งเปลี่ยนไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะมีเข้ามา เป็นสิ่งที่ดีๆที่คุณอาจจะรอคอยอยู่ ความรักอาจจะมีทั้งทุกข์และสุข ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนที่รู้ใจ แล้วอาจจะไปถึงการมั่นหมาย แต่ใครที่มีคู่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ปัญหาเกี่ยวกับความรัก บ้านที่อยู่อาศัย จะมีเกณฑ์ให้โชคกับคุณ คุณอาจจะได้บ้าน ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ขยับขยายที่อยู่อาศัย บ้านจะให้โชคกับคุณค่ะ สุขภาพ ระมัดระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพขอให้ระมัดระวังด้วยค่ะ เรามาดูสรุปกันนะคะ สรุปเกณฑ์การงานของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม เกณฑ์การงานจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ขยับขยายกิจการ เกณฑ์การงานของชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคมจะประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน ช่วงนี้รายจ่ายเยอะ ระมัดระวังการใช้จ่ายด้วยค่ะ หรือระมัดระวังคนหยิบยืมไปอาจจะไม่ได้คืน อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนที่รู้ใจ มีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น แต่หากใครที่มีคู่อยู่แล้ว อาจจะมีเกณฑ์มีปัญหาเกี่ยวกับความรัก รักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้า หรือมีมือที่สามเข้ามาทำให้คุณต้องทุกข์ ต้องกลุ้มเป็นกังวล ปัญหากับคนที่มีคู่ ช่วงนี้ระวังด้วยนะคะ อาจจะมีมือที่สามเข้ามาค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลสำหรับชาวราศีกัน ปลอดภัยดีไม่มีปัญหาค่ะ แต่สุขภาพขอให้ระวังเกณฑ์ความเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด เกณฑ์สุขภาพขอให้ระมัดระวังด้วยนะคะ